มาดูข่าวกันเลยนะคะข่าวแรกเราจะเริ่มกันด้วยคดีในฝรั่งเศสซึ่ง ศาลเนี่ยเริ่มพิจารณาคดีนี้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นคดีที่คนฝรั่งเศสให้ความสนใจกันมากนะไม่เฉพาะคนฝรั่งเศสด้วยแต่ว่าสื่อมวลชนต่างชาติหลายสำนักเข้าไปติดตาม การพิจารณาคดีนี้ เจ้าทุกข์นะหรือว่าเหยื่อเนี่ยยอมให้เป็นคดีเปิดหรือว่าคดีที่สาธารณชน ประชาชนใครก็ได้นะคะสามารถไปนั่งฟังการพิจารณาคดีทั้งที่ อาจจะทำให้เธอรู้สึก อับอายนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเป็นสิ่งที่ เหมือนกับ ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งได้นะเป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีฝรั่งเศส1คนเธอมีชื่อว่าจีเซลนะคะตอนนี้อายุ 71 ปี เธอก็ เป็นผู้หญิงฝรั่งเศสนะแล้วก็พบรัก กับ อดีตสามีก็คือโดมินิกตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆแล้วทั้งสองคนก็แต่งงานแล้วก็มีลูกกันทั้งหมด 3 คนนะคะตัวสามีเนี่ยเคยทำงานอยู่บริษัทการไฟฟ้า ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเคยอยู่ ที่ชานกรุงปารีสก่อนจะย้ายมาที่เมืองมาซองนะคะซึ่งก็อยู่ในแคว้นโพรวองซ์ของฝรั่งเศส และคดีนี้เป็นคดีที่รู้จักกันในชื่อของมาซองนะคะตามชื่อเมืองเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงปี 2011 ถึงปี 2020 หรือว่า 10 ปีเต็มเนี่ย ปรากฏว่าผู้ชายนะคะก็คือโดมินิกเนี่ยได้วางยานอนหลับ หรือว่ายาสลบชนิดที่รุนแรงกับภรรยา แล้วก็ไปให้ผู้ชายเข้ามาล่วงละเมิดทางเพศภรรยาของตนเองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปีนะคะโดยผู้ชายที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 72 คน ที่ตำรวจรู้เนี่ยเพราะว่าโดมินิกผู้เป็นอดีตสามีเนี่ยบันทึก เหตุการณ์ไว้ทั้งหมดแล้วก็มีเขียนรายละเอียดด้วยนะคะโดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยเนื่องจากตัวสามีก็คือโดมินิกเนี่ยไปถูกตำรวจจับเนื่องจากไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งพอตำรวจจับตัวไปสอบสวนปรากฏว่า สอบสวนเสร็จตำรวจก็ตามมาค้นที่บ้านมาค้นโทรศัพท์มือถือมาค้นเครื่องคอมพิวเตอร์ปรากฏว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยไปเจอไฟล์ประมาณ 4,000 ไฟล์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการบันทึกภาพของผู้ชาย ที่เขาได้ชวนมาเพื่อที่จะล่วงละเมิดทางเพศภรรยาต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็ไปแจ้งให้จีเซลได้ทราบแล้วเธอก็หย่า กับโดมินิกทันทีเมื่อปี 2020 หรือว่า 4 ปีที่แล้วหลังจากนั้นก็ เอาเรื่องนะคะก็คือฟ้องศาลเป็นคดีอาญา และ เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะจีเซลก็เดินทางขึ้นมาให้การต่อศาลในการพิจารณาคดีซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น เธอเดินทางมาที่ศาลพร้อมกับลูกสาวนะครับมีลูกสาว1คนลูกชาย2คน เพื่อที่จะขึ้นให้การเอาผิดโดมินิกผู้เป็นอดีตสามีแล้วก็เป็นพ่อของลูกๆเธอนะคะ รวมถึงผู้ชายอีก72คนที่ ลงมือข่มขืนเธอด้วย เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าในการเดินทางมาที่ศาลเนี่ยจีเซลเปิดเผยตัวตนแล้วก็ใบหน้า สำนักข่าว CBS รายงานค่ะว่าจีเซลเลือกที่จะเปิดเผยหน้าตาแล้วก็ตัวตนของเธอรวมถึงให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปห้องพิจารณาคดีได้ ให้สาธารณชนได้รับรู้ ถึงคำให้การของเธอ เนื่องจากอยากให้คดีนี้เป็นคดีที่สร้างความตระหนักกับสังคมกับประชาชนในเรื่องของการกระทำผิดทางเพศ ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวที่เกิดขึ้นกับ คนที่ เชื่อว่ารักเราแล้วก็เรารักมากที่สุดอย่างสามีนะคะ โดยในส่วนของจีเซลเนี่ยนอกเหนือจากจะเปิดหน้าเปิดตาแล้วก็อนุญาตให้ คนสามารถเข้ามารับฟังการพิจารณาคดีรวมถึงการให้การของเธอด้วยแล้วเนี่ย เธอยังได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก่อนจะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีด้วยนะคะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ง่ายสำหรับเธอเลย นะคะ คือเรื่องถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะคะ10 ปีเต็ม แล้วผู้ชายที่เข้ามาล่วงละเมิดทางเพศบางคนมาหลายครั้งนะคะ อันนั้นคือเรื่องที่เจ็บปวดอันที่หนึ่งแต่อันที่สองคือสิ่งนี้เกิดขึ้น จากคนที่เธอคิดว่ารักเธอมากที่สุดแล้วเป็นคนที่เธอรักมากที่สุดแล้วก็เป็นพ่อของลูกๆด้วยนะคะ เธอบอกค่ะว่า ไม่ง่ายสำหรับเธอในการเผชิญกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่านอกจากจิตใจของเธอ แล้วเนี่ยลูกๆก็บอบสลาย ตามกันไปด้วยนะเพราะว่าเป็นการกระทำของพ่อ นอกจากนี้อีกอันนึงที่เธอพูดก่อนเข้าห้องพิจารณาคดีเนี่ยเธอบอกว่า นอกจากนี้เธอยังต้องเจอกับแรงกดดันจากคำถามของผู้ถูกกล่าวหานะก็คือบรรดาผู้ชายที่มาล่วงละเมิดทางเพศเธอรวมถึงทนายความของโดมินิกด้วย ฝั่งทนายความฝั่งตรงข้ามก็คือทนายความของโดมินิกเนี่ย พยายามหลอกล่อให้เธอตอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับลูกความของตน แต่จีเซลบอกอย่างนี้บอกว่าเธอจะไม่ยอมจะสู้จนถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็พยานหลักฐานทุกอย่างอยู่ในศาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของจีเซลค่ะ
Je pense avoir dit tout ce que je pouvais dire. C'est pas évident, bien évidemment. C'est un exercice de style qui n'est pas facile. Et puis il y a aussi la pression de tous ces individus qui sont derrière moi. Et je sens bien qu'on essaye, au niveau des questions, de me piéger, bien évidemment. Donc j'essaye de répondre le mieux possible. Et puis il va falloir se battre jusqu'au bout, bien sûr, parce que ce procès va durer 4 mois. Voilà.
สื่อของฝรั่งเศสทุกสำนักก็รายงานเรื่องนี้กันนะคะเราหยิบเอามาจาก France 24 นะคะเดี๋ยวไปดูการไล่เรียงเหตุการณ์ลำดับ ช่วงเวลาของตำรวจก่อนที่จะไปดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องพิจารณาคดีแล้วทนายความของทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาใช้ เหตุผลหรือว่าข้อมูลชุดไหนมาต่อสู้กันนะคะ France 24 ได้ไล่เรียงเหตุการณ์โดยอ้างอิงการเปิดเผยของตำรวจนะคะบอกว่าโดมินิกเนี่ยทำงานในโรงไฟฟ้า EDF ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของฝรั่งเศสโดยทั้งคู่ก็คือจีเซลกับโดมินิกเนี่ย อาศัยอยู่ที่เมืองมาซองนะคะซึ่งอยู่ในแคว้นโพรวองซ์เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะมีประชากร 3,000 คนแปลว่าอะไรแปลว่าทุกคนรู้จักกันหมด หรือถ้าไม่รู้จักกันหมดก็รู้จักกันเกือบหมดนะเพราะว่ามันเท่ากับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ทั้งคู่มีลูกสาว1คนลูกชาย2คนรวมเป็น3คนนะคะ เมื่อปี 2020 หรือ 4 ปีที่แล้วเนี่ยโดมินิกก็ถูกตำรวจจับหลังไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง3คนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งของเมือง จากนั้นตำรวจก็บุกไปค้นที่บ้านนะฮะยึดกล้องถ่ายรูปมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ของโดมินิกไปตรวจสอบปรากฏในคอมพิวเตอร์เนี่ยมีไฟล์ภาพแล้วก็คลิปเกือบ 4,000 ไฟล์ซึ่งเป็นคลิปที่เขาถ่ายไว้ขณะที่ภรรยาถูก ล่วงละเมิดทางเพศหรือข่มขืนนะคะ ภาพทั้งหมดบันทึกไว้ตั้งแต่ปี 2011 ถึงปี 2020 นับรวมได้ 10 ปี การข่มขืนเกิดขึ้น 92 ครั้งนับรวมผู้ชายที่เข้ามาล่วงละเมิดเนี่ย 72 คน เกือบทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นผู้ชายที่อยู่ในเมืองที่มีประชากร 3,000 คน มีรายงานนะคะว่าตำรวจบอกว่ามีอดีตตำรวจมีนักข่าว มีพนักงานดับเพลิงแล้วก็มีเจ้าของร้านอาหาร และใน 72 คนที่เข้ามาล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมี 50 คนที่ตำรวจสามารถระบุตัวตนได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในบางไฟล์ของ ที่โดมินิกบันทึกไว้เนี่ยมีการตั้งชื่อระบุตัวตนคนที่เข้ามา รวมถึงวันเวลาที่เกิดเหตุอย่างชัดเจนนะ อย่างเช่น 26 พฤษภาคม 2020 มีผู้ชายที่ชื่อมาร์คโซโดนะเข้ามาครั้งที่ 5 แปลว่า ก่อนหน้านี้เคยมาแล้วนะคะ พอเรื่องเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย คือพอตำรวจเห็น ไฟล์ภาพปั๊บเนี่ย ก็นั่งดู ทีละไฟล์ทีละไฟล์นะคะแล้วก็ เกิดความ สงสัยนะคะว่านี่มันไม่ใช่ไฟล์ปกติ เพราะว่าทุกภาพเนี่ยจีเซลเนี่ยเหมือนกับนอนสลบอยู่บนเตียง ในสภาพที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องเชิญจีเซลเนี่ย มาคุย ตอนที่เชิญจีเซลมาคุยที่สถานีตำรวจเนี่ยตำรวจก็ถามถึงความสัมพันธ์ของเธอกับโดมินิกสามีในขณะนั้นว่า เคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าในเรื่องของ ความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยานะคะซึ่งจีเซลก็บอกว่าไม่มีนะทั้งคู่เนี่ย เป็นคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็เธอเนี่ยก็ไม่เคยไปหลับนอนกับใครในช่วง50ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่แต่งงานกับโดมินิก ตำรวจก็เลยเอาไฟล์ให้เธอดูซึ่งเธอก็ตกใจมากเพราะว่าเห็นตัวเองในสภาพที่นอนสลบไสลอยู่บนเตียงนะฮะ ไม่ลงรายละเอียดว่ามีอะไรต่อจากนั้นบ้าง แล้วเธอก็บอกกับตำรวจบอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเธอ นะฮะ แล้วก็ มีการอธิบายจากตำรวจนะบอกว่าถ้างั้นอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปได้ว่าเธอเนี่ยถูกวางยาสลบนะหรือว่ายานอนหลับชนิดรุนแรง พอเรื่องแดงขึ้นเนี่ยเธอก็ตัดสินใจหย่าขาด กับโดมินิกแล้วไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาจับ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็ถูก คุมขังฮะอยู่ในความ ดูแลของตำรวจ จนกระทั่ง เรื่องเนี่ยไปถึงอัยการอัยการส่งฟ้องศาลแล้วก็ศาลรับฟ้องแล้วก็เริ่มมีการพิจารณาคดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะฮะ